สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงถ่านไฟเก่านะครับของพี่เบิร์ดธงไชยนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ B flat นะครับ มาดูกันเลยนะครับวรรคแรกเล่นอย่างนี้นะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าเพื่อนๆสไลด์สายสี่ช่องที่สามนะครับสไลด์ไปช่องที่ห้านะครับ ให้ได้เสียงประมาณนี้นะ ดึงจังหวะนี้ก่อนนะครับ ต่อไปสายสามช่องที่สามนะครับ สายสี่ช่องที่ห้า รวมมันก่อนนะ เข้าใจนะครับ ต่อไปสไลด์สายสามช่องที่ห้าไปช่องที่เจ็ดนะครับ วรรคนี้ทั้งหมดนะ อีกครั้งหนึ่ง โอเคแค่นี้นะครับหาวรรคต่อไปนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่ง สายสามช่องที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆดีดสองครั้งแล้วก็สไลด์ไปช่องที่ห้าแล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าช่องที่เจ็ดก่อนสองครั้ง แล้วก็สไลด์ไปช่องที่ห้าแล้วก็ค่อยดีดนะ ตรงนี้เป็นเทคนิคด้วยนะ อ่าเพื่อนๆจะดีดสายสามช่องที่ห้าสองครั้งก็ได้แต่มันจะแข็งๆหน่อยนะ อ่าแต่ว่าถ้าเราเล่นอ่าถ้าเล่นแบบผมมันจะดูลื่นนิดนึงดู smooth ขึ้นนะครับ อ่าเข้าใจนะครับต่อไป สายสองช่องที่สามครับ สายสามช่องที่ห้า สองตัวนี้จะติดกันนะ อย่างนี้นะ แล้วก็สายสามช่องที่สามสองครั้ง อ่าตัวนี้จะได้ อ่าวรรคนี้ทั้งหมดนะครับ เข้าใจนะครับต่อไปรวมกับวรรคเมื่อกี้นะครับวรรคแรกสุดนะ เข้าใจนะครับ อ่าวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ วรรคนี้เริ่มที่สายสี่ช่องที่ห้าครับ สายสามช่องที่สี่ สองตัวนี้จะเล่นติดกันนะ เข้าใจนะครับต่อไป สายสามช่องที่ห้าครับ สายสามช่องที่เจ็ด รวมมันก่อนนะ อ่าเห็นภาพนะครับ ต่อไปนะ อ่าดีดสายสามช่องที่เจ็ดนะครับแล้วก็สไลด์ไปช่องที่สิบแล้วก็ดีดซ้ำช่องที่สิบจะเป็นอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็สไลด์ไปช่องที่แปดแล้วก็ดีดช่องที่แปดมันจะเป็นเทคนิคนะครับตรงนี้นะเอาใหม่นะช่องที่เจ็ดนะ อ่าสไลด์ไปก่อนแล้วก็ค่อยดีดซ้ำนะครับจะเป็น เข้าใจนะต่อไป สายสามช่องที่เจ็ดสายสามช่องที่แปด อ่ารวมกันนะครับ อ่าเห็นภาพนะครับทีนี้รวมทั้งหมดนะทั้งวรรคนะ เล่นด้วยความเร็ว เข้าใจนะครับต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าเดี๋ยวแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะ ส่วนแรกก่อนนะ อ่าแค่นี้นะครับสไลด์สายสองช่องที่หกไปช่องที่แปดครับ สายหนึ่งช่องที่หก สายสองช่องที่แปด สายหนึ่งช่องที่หก รวมมันก่อนนะ อ่าเห็นภาพนะครับอีกครั้งหนึ่ง เว้นจังหวะนิดนึงนะครับแล้วก็เล่น สายสองช่องที่แปด สายหนึ่งช่องที่หก อ่านี่คือส่วนแรกนะครับเล่นรวมกัน ต่อไปส่วนที่สองนะครับ สายหนึ่งช่องที่แปดครับ แล้วก็สไลด์สายสองช่องที่หกสไลด์ไปช่องที่แปด แล้วก็เล่น hammer on pull off นะครับที่ช่องที่เก้ากับช่องที่แปดเร็วๆมันต่อเนื่องกันนะจะดังประมาณนี้นะ อ่า เพื่อนๆไม่ต้องดีดนะดีดตอนจังหวะที่สไลด์มาครั้งเดียวก่อน แล้วก็ถอย นิ้วชี้นะครับช่องที่แปดกลับไปช่องที่หกแล้วก็ค่อยดีดช่องที่หกจะเป็นอย่างนี้นะช้าๆนะครับเพื่อนๆดูตามนะ เอาใหม่นะ อ่าช้าๆมันจะดังประมาณนี้นะ ถ้าเล่นด้วยความเร็ว อ่าส่วนที่สองจะเป็น ช้าๆ ทีนี้รวมกันสองส่วนนะครับส่วนแรกนะ ส่วนที่สอง เล่นแบบไม่หยุดนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็บางท่อนอาจจะยากนิดนึงสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับผมโอเคแค่นี้เองแล้วก็เดี๋ยวผมทวนทั้งหมดนะ อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าก็เป็น intro สั้นๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับสำหรับมือใหม่นะเพื่อนๆลองดูนะครับผมฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ